สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับรายการภูมิปัญญาพาเพลิน
กับผมนายณัฐพงษ์วงศ์ทอง
และดิฉันนางสาวกนกวรรณจันเรืองค่ะ วันนี้เรามาอยู่ที่ไหนกันคะ
เราอยู่ที่ชุมชนซับสมอทอดเหนือ ตำบลบึงสัมพันธ์ อำเภอบึงสัมพันธ์ จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ แล้ววันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับ
วันนี้นะคะเราจะมาติดตามดูการตีมีดซึ่งเป็นภูมิปัญญาของชุมชนซับสมอทอดเหนือค่ะ
จะมีขั้นตอนการทำไงบ้าง เราไปติดตามกันเลยครับ
ตามมาเลยค่ะ
ไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลา นี่นะไปกับหนุ่มเมืองหลวง ทิ้งคนข้างหลังนั่งน้ำตาร่วง
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่หน้าบ้านของคุณลุงแล้ว เดี๋ยวตามไปดูนะคะ
หรือเปล่าทิ้งเกี่ยวขาดไทย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณลุงชื่ออะไรคะ
ทำไม คงจะโดนเขาทิ้งไปหรือไงเจ้าถึงเดินหน้า
ไผ่
ค่ะคุณลุงทำอาชีพนี้มานานแค่ไหนแล้วคะ
ปีพศสิบห้า
ปีพศสิบห้า
อ่าอ๋อครับ แล้วทำไมถึงเลือกทำอาชีพนี้อะครับ
เพราะว่า พ่อแม่พาทำมา
อ๋อทำมาตั้งแต่บรรพบุรุษอะไรอย่างเงี้ยครับอ๋อ
อืม ตั้งแต่
เป็นความถนัดก็เลยทำมาถึงทุกวันนี้ใช่ไหมครับ
เพราะว่าพ่อแม่พาทำมาอย่างนี้
อ๋อครับ ระยะเวลาก็ตั้งแต่พศเท่าไหร่ครับสิบห้าใช่ไหมครับ
ห้า ก็กี่ปีแล้ว
สิบห้าถึงตอนนี้กี่ปีแล้วนะครับ <laughs> นานมันมันนานมากเลยนะครับ
<laughs> เดี๋ยว
นาน
คุณลุงแล้วคุณลุงตีเหล็กนี่คือมีหลายอย่างไหมคะ หรือว่าแค่มีดอย่างเดียว หรือว่าทุกอย่างที่
รับทำทุกอย่าง ทำได้ทุกอย่าง
ที่เกี่ยวกับเหล็กทุกอย่างเลยใช่ไหมคะ
อ่าเป็นพวกมีด
อ๋อ
มีด มีดหวดมีดโต้ จอบเสียมได้ทั้งนั้น
อ๋อคุณลุงเก่งมากเลย
แล้ว แล้วแต่ละวันนี่มีคนมาใช้บริการเยอะไหมคะ คือมีคนเอามีด
มีมาทุกวัน
แล้ว
ตลอด
แล้วคุณลุงคิดราคากับเขายังไงเหรอครับ
ถ้าเป็นงานซ่อม งานซ่อมก็เล่มละ หกสิบบาท
เล่มละหกสิบบาทถือว่าก็
ถ้าตีใหม่ ถ้าตีใหม่ ถ้าตีใหม่หมายถึงว่าคือเอาเหล็กมาให้ตีใหม่ ก็เล่มละสองร้อยกว่าบาท
ก็ถือว่าไม่แพงนะคะ ซึ่ง
แล้ววัสดุอุปกรณ์ล่ะครับมีอะไรบ้างครับในการทำ
วัสดุก็มี คืออันนี้เครื่องมือคือมีค้อน แล้วก็จะมีอันนี้ค้อนเล็ก อันนี้ค้อนใหญ่ แล้วก็ต้องมีทั่งรองตี แล้วก็มีพวกครีมสำหรับจับเหล็กจับมีด ที่เราเอาเผาไฟ
แล้ววิธีการตีนี่เป็นยังไงบ้างคะเดี๋ยวให้คุณลุงลองทำให้ดูได้ไหมคะ
แต่คือเราไม่เข้าเตา เพราะมันเข้าเตาไม่ได้มันใหญ่
อ๋อครับ
อันนี้เราต้องใช้เครื่องมือนี้
อันนี้คืออะไรเหรอครับ
อันนี้คือหินเจีย
อ๋อครับที่จะนำมาตัดเหล็กใช่ไหมครับ
อ่า ตัดเหล็กได้
เหล็กที่ได้นะคะ จากการที่คุณลุงตัดเพื่อจะใช้ไปทำมีดต่อไปนะคะ คุณลุงคะต่อไปคุณลุงจะทำอะไรคะวิธีต่อไป
ก็ต้องเข้าไฟ
เข้าไฟนะคะ
เข้าไฟนะครับ แล้วเวลาใส่ไฟเงี้ยต้องใช้เวลานานเท่าไหร่เหรอครับ
อืม เราต้องดู ที่ว่าดูตรงเหล็ก ว่าเหล็กหน้าแดงหรือยังที่เราเผา
อ๋อดูว่าเหล็กมันแดงหรือยังอย่างนี้เหรอครับ
อ่า อ่า คือเราจะเอานี้เป็นเกณฑ์ครับมา พอเราทำอย่างนี้เสร็จเราก็จะใช้อันนี้เชื่อมต่อ
ใช้เหล็กที่ตัดออกเมื่อกี้อ่ะ
อ่าเนี่ยนี่กันมัน
อ๋อ
ต้องเชื่อมใส่นี่
กลั่น และหลังจากการเจียมีดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นการประกอบนะคะ ซึ่งเมื่อประกอบเสร็จแล้วเราก็จะได้มีดออกมาเป็นอย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะ
นะครับ ถ้าสมมุติว่าผมต้องการมีดทำครัวสักเล่มหนึ่งเนี่ยติดต่อคุณลุงได้เลยใช่ไหมครับ
ได้เลย
ติดต่อที่คุณลุงวันชัยนะครับอ่านะครับ ถ้าบ้านใครนะครับต้องการมีดทำสวนทำครัวทำไร่อย่างนี้นะครับ สามารถติดต่อได้ที่คุณลุงวันชัยนะครับ ที่อยู่นะครับ ซอยเทศบาล ยี่สิบทับหนึ่ง ชุมชนทรัพย์สมอทอดเหนือ ตำบลบึงสามพัน อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ได้เลยครับ
และวันนี้นะคะเราทั้งสองคนก็ต้องขอขอบคุณคุณลุงวันชัยเป็นอย่างมากเลยนะคะ ที่ได้มาให้ความรู้แก่พวกเรา วันนี้รายการภูมิปัญญาพาเพลินของพวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน วันนี้สวัสดีค่ะ